FC นะพอดีเขาตัดเสร็จแล้วดูความขี้เหร่ของเด็กคนนี้ว่าตัดผมแล้วออกหน้าตาขี้เหร่ขนาดไหนดูนี่โอ้โหขี้เหร่กว่าเดิมอีกว่าไม่ใช่หล่อแล้วเนี่ยมันขี้เหร่อะเนอะมันขี้เหร่อะเดี๋ยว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 อ้าวเดี๋ยวหน่อย
อ่าเนี่ย
แกเตรียมน้ำยามาให้ใคร
เนี่ยให้น้องอาร์มไง
น้องอาม น้ำยานี้สำหรับให้ผมนุ่มสลวยจะเอาไหม
เอาอะไร
เอา
แบบผมเงาวับเลยอ่ะ
เออเนี่ยเงาวับ
อ่า
งามตาเลย
อ่า
ไม่น่าเป็นอย่างนี้ว่ายิ่งขี้เหร่กว่าเดิมวะตัดให้หน้าขี้เหร่อย่างนี้วะ
นี่ไอ้น้ำยานี่นี่นี่มาทางนี้ก่อนเลย
ฮะ เออทำไมเอาเอาไปไหนเอาไปไหน
อ่ะอ่ะ
อันนี้ของเขาอันนี้ของอาม
เออ เออ
อ่ะ
อันนี้ของน้ำยาของป้าจ๋าเขาเดี๋ยวสระตัดผมเสร็จเดี๋ยวเขาจะสระ
ของใคร
เดี๋ยวมึงจะถามเถอะ
เอ้ายาสระผม
เนี่ยโห
ยาสระผม
โคตรนุ่มเลยหนูลองมาแล้วผมหนูเนี่ย
ไม่เคยใส่ ไม่เคยใส่เนี่ยก็ลองไปคนเดียว
ผมหนูเงาวับ
ทำ
นะ
อะลองแล้ว
ทำให้นุ่มหอม
เนี่ย
ไอ้หน่อยน้ำยานะ
น้ำยาปรับปรับสภาพผม
ไม่ใช่ นี่มันน้ำยาบ้วนปาก
บนปากนี่หว่า
เหรอ
เออ น้ำยาบ้วนปาก
อ้าวตายแล้วเอามาให้ให้
อ้าวตายแล้ว
ให้ป้าเหรอเออ
อ้าวจะตัดไหมขนน่ะ
เออ
เอ้ยผมอ่ะ
ไม่ต้องถามกูนะเว้ย
ไม่จะตัดไหมเอาไปนั่งก่อน
เออ
เฮ้ย
อืม
นั่ง
เดินนั่งกันลูก
ไปตัดไหมคะ เอาเป็นทรง skinhead ไหมคะ
ไม่ต้องอะค่ะ
อาจ
แล้วเดี๋ยวตัดเสร็จ
เอ้
จะจะ
แล้วบ้วนบ้วน
ยของป้าต้องเป็น
บ้วนปากด้วยนะ
รองทรงรองทรง เออ
พูดใครพูดกูกับใคร
อันนี้ก็มึงแหละ
เออ
เนี่ย ป้าจำไม่ได้เลยป้าเอาไปลืมไว้
โคตรรู้เลยโคตรรู้เลย
ตรงที่นอนหนูอ่ะ
ลืมอะไร
เออ
อะไรอ่ะ
ก็ป้าซื้อมาบ้วนปาก
โอ้ยกูไม่เคยซื้ออย่างนี้เลย
ไปบ้วนแล้วไปลืมไว้ที่นอนเขา
เออแล้วรถที่นอนหนูอยู่อ่ะ
เออ
อ่ะแต่งเรื่องนะ
ไม่แต่งเรื่อง
อ้าวอ้าวหัวที่สองคือน้องเติ้ลนะจ๊ะเขาเขากลัวไงป่ะเรื่องบอกว่าพี่อาร์มหล่อแล้วแล้วเขาจะไม่หล่อไม่ได้ ไม่ยอมน้อยหน้าพี่อาร์มขอตัดต่อพี่อาร์มดูดิโอ้โหกลัวพี่อาร์มจะหล่อเกินอ่ะโอ้โหน้องเอ่อน้องเติ้ลเอาเอาทรงอะไรบอกเขายังลูก
เอาทรงเก็บหูครับ
บอกยังครับทรงอะไร
ส่งตามต่ำ
ทรงต่ำอันนั้นลองลองทรงสูงของพี่อาร์มของเราเอาลองทรงต่ำใช่ไหมโอเค
ไม่ใช่ต่ำธรรมดาต่ำต่ำ
ต่ำต่ำ
อ่ะแล้วป้าลองส่งอะไร
เออเอาเอาแล้วแล้ว
ป้าจ๋า
ตรงอะไรอ่ะ
ของ ของคุณรัตนาเอาทรงอะไรคะ
คุณรัตนาตรงอะไร
บอกช่างนะคะ
โอ้มาถามรายละเอียดทำไมเล่า
ทรงอะไร
อ้าวเขาจะตัดถูกจะเอาทรงอะไร
เดี๋ยวตัดถูกต้องบอกทรงเขาป้าไม่งั้นช่างตัดให้ไม่ว่าไม่ได้
เออ จะเอาทรงอะไร
เอาคิดดีๆ
ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดเลยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวจะตัด
โอ้
เหรอ
แล้วจะเอาทรงอะไร
รอมา
เอาทรงอะไรบอกก่อน
เดี๋ยวของป้าเป็นกรณีพิเศษ
เออทรงอะไรป้า
อ๋อ
จะเอาตรงไหน
ป้าจ๋าพอเดี๋ยวเอ๊ะพอเดี๋ยวต้องถามนะว่าป้าจ๋าตัดทรงอะไรป้าจ๋าป้าจ๋าว่า
skinhead หรืออะไรไง อุ้ยป้าจะตัดผมทรงผู้ชายมันดูเท่ดีเหมือนกันเนอะ
ทรงมะฮอกมะฮอกอ่ะ
มฮอกแปลว่าอะไรล่ะ
คนแก่แบบทรงเท่ๆเนี่ย
บอกเออ บอกทรงมะฮอกมะฮอกเดี๋ยวเอาใหม่
โอ้ไอ้ไอ้นี่สอนมฮอก
เออได้แหละอ่ะ
ตัดแล้ว
เออเออ
เดี๋ยวต้อง
หน้าตายเลย
เออเออ
ต้องถามว่า
มฮอก
เออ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 
ป้าจ๋าตัดผมทรงอะไรนะทรงอะไร
สอนกูทำไมอ่ะ
ว่าทรงอะไรทรงอะไรบอกนี่
เฮ้ยสอน
พูดเลยทรงอะไร
พระสงฆ์เขาจะ
พูดเลยทรงอะไร
เขาจะ
อย่าตบปากเลย
เออเขาจะตัดคองเลย
เออ เออ
ทรงมอฮอกพูดเลยทรงมอฮอก
ไม่ตอบนะ
แล้วตอบหน่อยทรงมอฮอก
โอ้ยมฮอกมันก็ไม่ใช่ละ
อ่ะเอาป้าป้าตอบก่อนเลยป้าตอบก่อนโซมฮอค
เอาพูดเลยทรงอะไร
โอ้โห เราเป็น
เอาป้าพูดแป๊บ
เออ
ประชาชน
เดียวแป๊บเดียว
เออพูดแป๊บเดียวเดียวพูดเลย
อามาฮอก
เออแค่นั้นแหละ
เออแค่นั้นเอง
เฮีย
จบ
ว
อ้าว
มีแถมอีก
มีแถมอีก
หรือจะเอา skinhead ดีป้า สวยนะรอด้วย
ชีวิตจริงเรารู้ดีนะคะ
อ้าวอ่ะหลานชายไปไหนเนี่ย
นะ
เราเป็นพยาบาล
ไปล้างหัวมั้ง
พี่โนดเป็นตำรวจพระสงฆ์พูดไว้เลยนะใครมาพูดกับเราอย่างนี้นะให้พูดคำนี้คำนี้แล้วสอนเราไว้หมดเลย
ไปล้างล้างหัวละ เบื้องผมอยากโศกเหมือนกันเนี่ย
อันนี้เป็นไร
นะอยากโศกตรงช่วงปลายเนี่ยเห็นปะ
นี่เป็นเมียพี่นุ
ใช่
ใช่ไหมเขาเรียกว่าผมเนาะ
ใช่
ไม่ใช
ใช่ไหม่ อืม
เป็นเมียพี่โนด
คนคนอื่นเขาตัดฟรีหมดเลยแต่ของป้าเขาบอกว่ายากสุดต้องต้องเสียตังค์อ่ะป้า
เสียตังค์คนเดียว คนอื่นเขาไม่เก็บหรอกเก็บ
ป้าช่างเขาบอกว่าของป้าต้องเสียตังค์อ่ะทำไงอ่ะ
ป้าป้า เขาบอกว่าสองร้อยบาท โดยทั่วไปมันสองร้อยบาท
กูไม่มีให้นะ
เออ
กูไม่ได้แจ้งตัดอย่างนี้เลยนะกูเป็นคนดี่นะ
ไม่ ไม่ไม ก็ป้ามารอคิวอยู่
พูดกันอย่างนี้ เดี๋ยวก็ตายกันโดยอัตโนมัติ
จะตายได้ไงก็ป้าบอกป้ารอคิวอยู่ ป้าก็ต้องเสียสองร้อยไปตัด
เออ
อ๋อกูไม่ได้รอคิว
ในร้าน
กูไม่ได้แต่งเรื่องเลยนะ
อะไรเมื่อกี้ยังพูด
เอออ้าวอ้าว
เอ้ย
อยู่เลยว่ารอคิวรอคิว
คนปากคนปาก
เดี๋ยวนี้กูจะสวดสับเลยนะ
อ่า
เออไปหน่อยไม่ได้เลยอะ
สวดเลย ก็ป้าบอกเอามาตังมา
แน่นอน
ตังมาสองร้อยช่างเขาเรียกเก็บก่อน
ไม่มีเลย
เอาไงอะ
ไม่มี
ถ้าไม่มีตังค์เขาไม่ให้ตัด
ป้า
อ่ะไม่ต้องตัด
อ่าก็เมื่อกี้บอกนั่งรอ
เย้
อืม
แต่งเรื่องนะ
มาแบกแต่งเรื่องหนูไม่ได้แต่งเรื่อง
เรื่องเรื่องเสียเงินนะพูดยากนะ
ยอม ยอมไม่เสียตังค์เนอะไม่ตัดกูยอมไม่เสียตังค์
เอาเอาอย่างนี้ป่ะป้า เดี๋ยวหนูเสียตังค์ให้สองร้อย
ไม่ต้องแล้วนะ เราไม่ตัดแล้วผมเราสั้นเสมอดีอยู่แล้ว
ไปโกเร็วๆทำงานหน่อยโกยังไม่ได้เวลาเลยเร็วเข้าไปแจมอ่ะน้องอามนั่งให้ลูกนั่งคู่กับคุณยายสิเร็วๆเออ
เอาละ อันนี้ใครอ่ะ อันนี้คือใคร
เออพอตัดมันหน้ามันก็ดูดีนะก็ขี้เหร่เหมือนเดิมอยู่ดีแหละคนมันจะขี้เหร่อ่ะ
นี่ใครดูดิเนี่ยตัดตรงนี้หล่อไหม น้องอาร์มหล่อไหม
เขาเป็นคนดีอะนะ
เออ ตัดมาก็ขี้เหร่อ่ะ
นะเขาแล้วน้องอาร์มหล่อไหมหล่อไหมป้าหันดูดิ
เขาก็รู้ตัวว่าดี
อ่ะป้าป้า
หล่อไหม
อะนะ
ป้าป้าบอกนี่น้องอาม
ป้าว่าหล่อไหมป้าดูหลานนี่หล่อไหม
ป้าเรียกชื่อหลานนี่น้องอาม
พี่เล
หล่อไหม
น้อง
พี่เล
น้องอาร์มหล่อไหม
อามแต่ผมหล่อจังเลยลูก
ไม่คนเนี้ยคนเนี้ยพี่เลพี่เล
บอกดิ
มึงอะไรขี้เหร่ขี้เหร่ขี้ลายควายยี่ดอก
เฮ้ย เออป่ะ
โอ้โหนี่ด่านิดเดียวพอ
ป้าสับผมกัน
เรียกซะยาวเลย
ด่าด่าให้เยอะเลย
ป้าไปสับผมกันไหม
กระดองทอง กูไม่ตัดอย่างนี้หรอกนะ
ไป
เออ
กูรู้
สับผมกันไหมป้า
กูรู้ดี
ไปสับผมกันไปสับผมีกัน
เออกูรู้ด
ไปสับผมกันเนี่ย
นี่แหละพระโดนใจให้พูดอย่างนี้
กระดองทอง
เนี่ยเดี๋ยวไปสับผมกัน
อะไรนะเรียกเรียกอีกหน่อยว่าอะไรนะกระดองทองเหรออุ้ยจะโดนอุ้ยจะหน่อยแก
เอาว่ากระดองทอง กระดองทอง เขาเรียกคนนู้นแล้ว
แกมีชื่อใหม่แล้วเหรอ
โน่นเขาเรียกคนนู้นแล้วกระดองทอง
เหรอ
ใครใครเรียก
นู่น เนี่ยก็เมื่อกี้เรากระซิบกันไง
เอาแล้ว แล้วควายดองไปไหนหมดอะป้า
อีนี่เนี่ยเรียก อ้าว
อ้าวอ้าวอ้าว
ปากมันไม่ใช่ธรรมดาไงปากอย่าง
เออ
ไปสับผม
งี้
ทำไมอะมันเป็นยังไง
กัน
งี้
เออ
เดี๋ยวไปสับผมกันเนี่ย
อืม อันนี้สำหรับ เอ่อทำให้ให้ผม
ปรับสภาพผม
เป็นเป็นยาให้เคลือบทรงผมนุ่มสลวย
ใช่ จริงเหรอ
อืม
อืม
เอาไหมป้า
นุ่มนิ่ม
เดี๋ยวพอป้าตัดผมเสร็จมันต้องใช้ยาตัวนี้น้ำยาตัวนี้
บวยปาก
ไม่ต้องมาสอนไม่ต้องมารายละเอียดอย่างนี้นะพาก็สับสับสับแล้ว
อ้าวยุเขาบอกแกแกมาทำไมเขาถามอ่ะ
ผัวป้าอะผัวไม่ป้าป่ะคนเนี้ย
เออเขาบอกมาทำไม
ไอ้กระดอง
ใคร
เนี่ย
ทองมาคนเนี้ย
คนเนี้ย
มึงพูดคำว่าผัวก็คือผัวมึงไงแหละ
ป้าป้าเรียกเขามาทำไมมาแล้วไงรู้มา
ผัวหนูอ่ะ
เจ๊หนูไม่ได้เรียกใครเลยนะ
แล้ว อ้าวอ้าว
อ้าว
อ้าว
แล้วผมมาใหม่
ก็เนี่ย
ชิบหายไวโว้
อ้าว
อ้าว
ไปด่าเขาอีก
ดูเนาะ พี่ต๋องดูดูอยู่ตามต้นมะม่วงว่าง
อะอะไร
ปู
ชีวิตกูธรรมดานะ
ดูดูด้วยดูด้วย เดี๋ยวงาน
เออเล่นไม่ได้ด้วยวันนี้
ใครพูดไม่ดีกับเราเนี่ยจะตายกันเร็วซามเลย
แม่เอตะบอบอะ
สิบเจ็ดอันพันเจ็ด
ส่งไปดิ ส่งไปในไลน์ดิ
อ๋อส่งมาหมอ
ในไลน์บีนะ
อืม
เอาป้า
เป็นไง
ยุมาแล้วไงป้าเรียกมาทำไมอ่ะ
มา
ใคร
ผัวใหม่ป้า
เนี่ยยุมาแล้วอ่ะ
ชิบหายกูไม่รู้เรื่องเลย
ที่หายกูเลย
รู้สิกับไอ้เนี่ยทรงโจรเนี่ยป้าชอบแบบนี้ ทรงอย่างแบดอ่ะ
เออ มึงแต่งเรื่องเอง มึงก็เอาไปชอบสิ
ไม่เอาหนูไม่เอาเป็นผัวป้าหนูไม่แย่งของ
เออ
เย
ป้า
้
ก็เป็นผัวป้าหนูจะไปแย่งผัวป้าได้ไงคน
เออ
มึงมึงจะมาแต่งเรื่องกูอย่างนี้พระก็สับมึงโดยละเอียด
เนี้ย โอ้โหพระจะมาสับได้ไงพระโดนผู้หญิงไม่ได้
เอ้ย
ป้ายายหน่อยไม่กล้าเอาหรอก
คนเฮียก็โดนได้ก็จะตายเร็วนะ
นี่ป้าฟังย่าพูดนะ หน่อยไม่เอาหรอกเพราะเขาเขามีพี่โนดแล้วยายหน่อยบอกอย่างเงี้ย
ใช่อ่ะ
สารพัดชนิดจะแต่งเรื่องกันนะนะ
ก็ยายหน่อยมันบอกอย่างเงี้ยว่ามันเป็นเมียพี่โนด
เออ หนูเป็นเมียหลวงไม่นอด
เนี่ย
สตรีแน่
อ๋อ
เอาเอายังไงล่ะป้า
แล้วใครเป็นกระดองทองนะ
เออ ใคร
ใครกระดองทอง ใครกระดองทองคือใคร
ใครอ่ะป้าใครอ่ะ
ใครคือกระดองทอง
ใครอ่ะ
พูดกันอย่างนี้พระก็รู้ตัวนะ ก็จะสั่งให้เป็นกระดอง
ใครใครคือกระดอง
แล้วใครอะใคร
ทอง
ทอง
กระดองทองอะใคร
ใครเป็นกระดองทอง
มึงนั่นแหละ
ใครอ่ะ
อ๋อ จากควายดองมันกระดองทองละ
เออ
แหมทำเป็น
เฮ้ยแต่พ่อนะกระดองทองในยพ่อพ่อควายดองอีกนะ
อ่าดีกว่าควายดองแล้วกระดองทองอ่ะ
เออ ป้าป้าไหว้ใคร
ไหว้พระ
อ๋อตกใจหมดเลย
ตกตกลงนี่รอคิวนะ
ว่ายไปทั่ว
ฮะ
ตกลงรอ
ว่ายไปทั่ว
ไปเหรอ
คิวนะ
ไม่เลยจังวะ
มึงต้องมาบรรยายปากนะ
อ่า เดี๋ยวก็โดดตีนกาตีปากเลย
อ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องหมอปลาแฟมิลี่นะจ๊ะคนไหนสมัครแล้วจะมีดาวขึ้นคนไหนสมัครไม่ได้จริงขวามือลำลูกตัวเอสามารถกดลดสติ๊กเกอร์ได้จ้ะอีโมจิอย่าเกิน
เออมาตีกูสิไอ้เหี้ย
3 ตัวเนาะหนึ่งสองพออย่าสามสี่ห้าอย่ากดรัวนะจ๊ะกดรัวเดี๋ยวโดนปิดกั้นช่อง
เดี๋ยวหน้าลูกเลยนะ
เดี๋ยวขอลงคลิปแค่นี้ก่อนความหล่อของน้องอาร์มเรียบร้อยแล้วนะดูไปก่อนนะคะไว้ FC ถามน้องเลยว่า น้องผมยาวแล้วเมื่อไหร่จะตัดที่ป้าย่าตัดแล้วนะจ๊ะนี่ช่างมาให้ถึงที่เลยนะคะ บริการถึงที่ฟรีด้วยนะฟรีไม่ต้องเสียตังค์แต่
ขอบคุณก่อน
แต่สำหรับ
ตอนนี้ ตรงนี้
ขอบคุณก่อน
คนนี้กรณี
ตัดเมื่อไหร่เสียตังค์ฮะ
ขอบคุณ
พิเศษ VIP
เออ
ให้น้องให้น้องขอบคุณ
เสียสองร้อย
เออมาอ่าน้องอาร์มน้องอาร์มมาขอก่อนไปขอบขอบขอบคุณ
เสียสองร้อยตังมา ตังมา
ขอบคุณพี่ก่อนลูก
ค่ะเขารออยู่ตัง
ตัดผมให้นะคะอ้าวพี่ครับ น้องอาร์มจะขอขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณที่พี่มาตัดผมให้นะครับ
ขอบคุณครับ
นี่ห้องใครพี่ก่อนนะ เออพี่นี่
อ่าแล้วลงอ๋อเขาอ่าแหมนี่ก็อ่อนน้อมเกินมากหันหน้าอ่ะ
อาเจี๊ยบ
bye bye FC ก่อนแล้ว บอกบอกว่า บอกว่าน้องอาร์มหล่อยังครับ
ผมไม่หล่อครับไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแบบไปเลย
ไอ้นี่งง